สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราไปด้วยนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาดูแม่พันธุ์วัวนะครับ ซึ่งวัวตัวนี้ ตอนซื้อมานะครับได้ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ซื้อมาในราคา สี่หมื่น บาทนะครับ วัวตัวนี้ตั้งท้องได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนแล้วนะครับ ตอนซื้อมาใหม่ๆนะฮะ ก็ถามเจ้าของนะครับที่เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านนะครับ ก็ได้ผสมกับ สายพันธุ์ที่ค่อนข้างมีราคานะครับ พ่อพันธุ์ของเขาเนี่ยตัวใหญ่นะครับ ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเลยนะครับ ก็ไม่มีความรู้นะครับเรื่องวัวเลยนะครับ ก็เลยลอง ซื้อมาทดลองเลี้ยงดูก่อนหนึ่งตัวนะครับ ว่าวิธีการแล้วก็พฤติกรรมในการเลี้ยงของเขาเนี่ยต้องทำแบบไหนยังไงนะครับ วัวตัวนี้นะครับมีนิสัยค่อนข้างที่จะดุนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ยังไม่เชื่องเท่าไหร่นะฮะ ก็พฤติกรรมของเขานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังพอสมควรนะครับ คอกตอนนี้นะครับก็ทำแบบง่ายๆนะครับ เอาไม้ไผ่มาล้อมแบบ ไม่ได้ไม่ได้มีความไม่มีความพร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆก่อนนะครับ คิดอยากเลี้ยงก็เลยซื้อมานะฮะ ตอนนี้นะครับก็ผ่านมาประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วนะครับ จากที่เขาตั้งท้อง สามถึงสี่ เดือนนะครับ ตอนนี้เขาเริ่ม เขาคลอดลูกได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าพัฒนาการจากตอนนั้นถึงตอนนี้นะครับวัวตัวนี้จะให้ลูกสีอะไรนะครับ เป็นเพศอะไรนะฮะ นะครับ แล้วก็ วิธีการเลี้ยงนะครับ ผมก็จะให้เป็นหญ้าแล้วก็ฟางนะครับ บางทีก็จะให้เป็นอาหารที่เป็นอาหารผสมลำนะครับ ให้อาหารแม่วัวโดยเฉพาะนะฮะ ครับซื้อมาในราคา สี่หมื่น บาทนะครับ บางคนอาจจะมองว่ามันมันราคาสูงเกินไปนะครับ แต่ผมมองเห็นว่าถ้าเขาได้ลูกเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงต่อไปเนี่ยก็น่าจะเพิ่มมูลค่าได้นะครับ นะครับแปดเดือนผ่านไปนะครับเลี้ยงมาทั้งหมด แปด เดือนได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ ลูกเขาเนี่ยอายุตอนนี้นะครับหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ ตอนนี้นะฮะ ก็ได้ลูกสีแดงนะครับ เท่าที่ลองไปสอบถามนะครับ เรื่องของการตลาดนะครับในการ เลี้ยงวัวนะครับ เพราะว่าเขาจะมองว่าตัวสีแดงเนี่ยมันให้ราคาค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็ตลาดค่อนข้างที่จะต้องการเลยทีเดียวนะครับ แต่ นะครับผมมองว่าวัวตัวนี้นะครับคลอดลูกออกมาเป็นตัวผู้นะครับ ก็ ไม่น่าจะได้ทำสายพันธุ์ต่อนะครับ น่าจะได้ เลี้ยงพอเป็นหนุ่มนะครับ ก็น่าจะได้ปล่อยออกไปนะครับ ถ้าเป็นตัวเมียเนี่ยก็น่าจะเก็บได้ทำเป็นสายพันธุ์ต่อได้นะครับ นะฮะวัวหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ เลี้ยงมาได้แปดเดือนนะครับ ได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ ก็น่าจะรออีกสักประมาณ ห้าหก เดือนนะครับ แม่เขาน่าจะได้ผสมพันธุ์อีกนะครับ ลูกได้สีแดงนะครับ น่ารักนะครับ ตัวนี้ ค่อนข้างที่จะดื้อนิดหน่อยนะครับ เป็นธรรมดาของสัตว์นะฮะ เลี้ยงมานะครับ ก็ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็พอรู้แนวทางนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงวัวนะฮะ ก็คือมันจะสำคัญก็คือเรื่องอาหารนะครับ ให้เช้าให้เย็นนะฮะ ให้หญ้าให้อาหาร ให้ฟางนะครับ ทุกคนต้องมีเวลาในการเลี้ยงในการดูแลนะครับ บางครั้งเราอาจจะเอาไป ปล่อยไว้ตามทุ่งตามป่านะครับ ถ้ามีพื้นที่นะครับสำหรับคนไม่มีพื้นที่ก็ต้องหาหญ้าหาอะไรมาให้เขานะฮะ ได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ จากที่เราเลี้ยงมา ประมาณ แปด เดือนนะครับ ได้ลูกสีแดงมาหนึ่งตัวนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ถ้า หาหาวิธีหาหาวิธีการเลี้ยงนะครับ หาอะไรที่เราคิดว่ามันเอ๊ะมันน่าจะเสริมกันได้นะครับ ก็เลยลองเลี้ยงดูนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ มาถ่ายพัฒนาการนะครับ จากตั้งแต่ ซื้อวัวมาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ แปด เดือนได้ลูกมาหนึ่งตัวนะครับ อายุหนึ่งเดือนนะฮะ ครับ อีกสัก ห้าหก เดือนนะครับ ลูกเขาก็น่าจะโตกว่านี้ก็น่าจะเพิ่มมูลค่าให้เราได้มากกว่านี้นะครับ ครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ ก็มาถ่าย วัวที่ซื้อมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนของของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ